พัฒนาการเด็กด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กกล้ามเนื้อมัดใหญ่ค่ะ ลูกของเราพัฒนาการด้านนี้ปกติไหมจะสังเกตกันยังไงดี และเราสามารถกระตุ้นพัฒนาการเด็ก พัฒนาการลูกของเราที่บ้านได้ต่อเนื่องอย่างไรนะคะ ครูแหม่มอ่านหนังสือเล่มนี้ให้ฟังนะคะ พร้อมเสริมเทคนิคที่จะกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่บ้าน จากความรู้ของครูแหม่มนักกระตุ้นพัฒนาการเด็กนะคะ เชี่ยวชาญการกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่บ้านค่ะ ฝากกดติดตามกดหัวใจเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สามารถดาวน์โหลดฟรีอีบุ๊กที่ใต้ล่างคลิปนี้ ขอคำปรึกษาเพิ่มเติมเรื่องพัฒนาการลูกของเรา คลาสเรียนออนไลน์ อีบุ๊กเล่มอื่นๆ และของเล่นในการกระตุ้นพัฒนาการเด็กแบบต่างๆ ดูรายละเอียดได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ ขอขอบคุณหนังสือคู่มือสำหรับพ่อแม่เพื่อเผยแพร่ความรู้ด้านการดูแลและพัฒนาเด็กตอนวัยเด็ก 0-3 ปีค่ะ พัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดใหญ่จะพัฒนาเป็นลำดับขั้นตอนต่อเนื่อง เช่นจะชันคอได้ก่อนพลิกคว่ำหงายนะคะ จะนั่งได้ตอน 5-7 เดือนก่อนที่จะคลานและเกาะยืนใน 7-9 เดือน และเริ่มเกาะเดินตอน 10 เดือนนะคะ ก่อนจะลุกขึ้นยืนเองได้ตอนอายุ 1 ขวบ เดินได้เองในช่วง 1 ขวบถึง 1 ขวบ 5 เดือนนะคะ จะเริ่มวิ่งตอนอายุประมาณ 18 เดือนนะคะ เด็กแต่ละคนจะมีพัฒนาการไม่เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นเราอย่ากังวลถ้าลูกจะช้าบ้างเร็วบ้างนะคะ แต่ก็ไม่ควรห่างจากเกณฑ์พัฒนาการเหล่านี้นะคะ น้องจะเกาะราวบันไดได้นะคะ หรือเริ่มเตะบอลได้ตอนอายุ 19 ถึง 21 เดือน จะเริ่มลงบันไดพร้อมเกาะราวบันไดได้ หรือขว้างลูกบอลได้ตอนอายุ 2 ขวบนะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่ากล้ามเนื้อมัดใหญ่จะพัฒนาจากส่วนหัวนะคะไปสู่ส่วนขา ในขณะที่เด็กปกติบางรายจะข้ามพัฒนาการบางขั้นตอนไปได้ เช่น หลังจากที่ลุกนั่งได้ ลูกอาจจะไม่ยอมคลานนะคะ แต่จะเริ่มคุกเข่าและเกาะยืนได้เลยเป็นต้น พ่อแม่ที่ช่วยเหลือลูกมากเกินไปจนไม่ค่อยได้ให้ลูกนอนคว่ำเมื่อตื่นนอน อุ้มตลอดเวลา หรือไม่ให้โอกาสลูกในการเคลื่อนไหวอย่างเพียงพอ อาจจะทำให้ลูกมีพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อ และการเคลื่อนไหวล่าช้าได้ ดังนั้นพ่อแม่ควรส่งเสริมให้ลูกมีโอกาสเคลื่อนไหว และใช้กล้ามเนื้อส่วนต่างๆของตนเองตามวัย และหลีกเลี่ยงไม่ให้ลูกใช้รถหัดเดิน เพราะนอกจากจะไม่ได้ช่วยให้ลูกเดินได้ด้วยตัวเองแล้ว ยังกลับทำให้ลูกมีพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดใหญ่ล่าช้าได้นะคะ ลูกมักเดินด้วยปลายเท้า และเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุด้วยค่ะ วิธีสังเกตว่าพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดใหญ่ล่าช้า หรือเคลื่อนไหวผิดปกตินะคะ เช่นอายุ 5 เดือนแล้วยังไม่ชันคอแข็ง หรือมีพัฒนาการไวเกินไป เช่น คว่ำ พลิกคว่ำ พลิกหงายได้ก่อนอายุ 3 เดือน หรือมีความตึงตัวของกล้ามเนื้อน้อย เช่น รู้สึกว่าลูกตัวอ่อนและมีความตึงตัวของกล้ามเนื้อมากเกินไปนะคะ เช่น ตัวเกร็ง อุ้มจัดท่าได้ยาก เวลาจับยืนแล้วปลายเท้าจะชอบจิกพื้น มีความถนัดของการใช้แขนขาข้างใดข้างหนึ่งก่อนอายุ 18 เดือน ควรรีบพาลูกไปพบกุมารแพทย์เพื่อหาสาเหตุและวางแผนการดูแลรักษาอย่างเหมาะสมต่อไปนะคะ มาดูเรื่องกล้ามเนื้อมัดเล็กกันค่ะ กล้ามเนื้อมัดเล็กจะพัฒนาได้ต้องอาศัยการมองเห็น เด็กใช้กล้ามเนื้อมือสำหรับการช่วยเหลือตนเอง และแก้ไขปัญหาต่างๆ โดยทำงานประสานกับสายตา มาดูพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กกันค่ะ กล้ามเนื้อมัดเล็กจะพัฒนาได้ต้องอาศัยการมองเห็น เด็กใช้กล้ามเนื้อมือสำหรับการช่วยเหลือตนเอง และแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้โดยประสานกับสายตา พัฒนาด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กจะเริ่มต้นจากการเคลื่อนไหวของลูกตา เช่น ลูกอายุ 1 เดือนสามารถจ้องมองวัตถุที่ห่างจากใบหน้าประมาณ 8 นิ้วได้ และจะค่อยๆมองตามวัตถุผ่านแนวกึ่งกลางตัวนะคะ ตอนอายุ 2 เดือน จนมองไปในแนวราบนะคะ คือ 180 องศา ครึ่งตัวนะคะ มองซ้ายมองขวาในขณะคว่ำแบบนี้นะคะ เผื่อคุณพ่อคุณแม่ไม่เข้าใจนะคะ และคว้าจับกรุ้งกริ้งได้ตอนอายุ 4 เดือน ลูกจะเอื้อมมือ หยิบของที่อายุ 6 เดือน ถือก้อนไม้ มือละก้อนที่อายุ 8 เดือนนะคะ เนี่ยของเล่นที่เป็นก้อนไม้สี่เหลี่ยมนะคะ ก็เลยเป็นตัวชี้วัดเวลาที่เราไปตรวจพัฒนาการกับคุณหมอนะคะ ซื้อของเล่นที่เป็นก้อนไม้ได้ไหมถือ